สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Honda Civic 3 ประตูนะครับผมคันนี้โอ้เงาไม่สวยเลย ใส่เป็นล้อ Spoon นะครับงานโลต้าขอบ 15 กว้าง 6.5 ออฟเซ็ต40 นะครับรัดด้วยยาง 205 50 15 fitment คันนี้จัดมาแบบอมโคตรโหดนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยลูกค้าไม่อยากให้มันล้นนะครับเพื่อที่จะจัด fitment ให้มันเตี้ยนะ fitment ที่เราเห็นก็จะหุบหายไปเลยนะครับประมาณนี้ fitment ด้านหน้าก็เดิมเดี๋ยวผมลองนิ้วมือสอดแล้วกันนะครับ ว่าสอดได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู โอ้โหเอียงเข้าอ่ะ เอียงไหมก็เอียงนะแต่จริงๆก็ไม่ต้องเอียงก็ได้แต่มันก็ต้องนิดๆอ่ะเอียงนิดๆอ่ะ fitment จะได้ประมาณนี้เลยนะกับอมสุด strut ปรับเกลียวของตัวโช้ค strut Tuner Concept นะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าเอียงไหม ด้านหน้าเอียงแน่นอนนะครับด้านหน้าเตี้ยกว่าหลังแน่นอนนะครับ ด้านหน้าก็ไม่ล้นนะครับลูกค้าเน้นไม่ล้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ไม่ล้นนะครับหุบๆเลย เหมือนจะติดลบด้วยนะครับด้านหน้าเหมือน camber จะลบด้วยนะ ผมพาไปดูล้อดีกว่านะครับ ไป มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ Spoon สีเทากันเงางานโลต้านะครับมิติอย่างสวยบอกเลยลูกค้าไม่เน้นสติกเกอร์นะครับไม่อยากแปะสติกเกอร์นะครับตัวนี้เป็นสเปคที่เราเห็นนะครับ การแบบนี้ step แบบนี้เลยนะครับ15กว้าง 6.5 ออฟเซ็ต40นะครับออฟเซ็ต40นะครับย้ำว่า40นะครับแล้วด้วยยาง Kumho นะครับแต่ตัวนี้เป็นยาง Kumho PS31 นะครับ เบอร์นะครับ205 50 15นะครับ oversize สุดๆนะครับแก้มยางก็จะอ้วมท้วมสมบูรณ์แก้มตรงแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยจัดนะครับสวยๆเลย ดอกยางก็เป็น rotation สลับยางได้อิสระเลยนะครับ เซตนี้นะครับเซตนี้ล้อเปล่าอยู่ที่ 13,000 บาทก่อนเลยนะครับ พร้อมยางเนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 นะ อยู่ประมาณ 20,000 นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่ง Honda Civic 3 ประตูนะครับผมไม่ว่าจะใส่รถอะไรก็ตามล้อชุดนี้ใส่ได้หมดทุกรุ่นนะครับสนใจสอบถามเข้ามา ได้เลยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์เบอร์โทรด้านบนขวามือ 094 540 9999 สวัสดีครับ